ข่าวดี บัตรคนจนเฮ รัฐช่วยเหลือแล้วแจกเงินสด ใครยังไม่ได้รีบทำตามนี้ด่วน หมดเขตวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โฆษกรัฐบาลเตือนประชาชน ผู้มีรายได้น้อยรีบลงทะเบียนร่วมโครงการ ใช้ไฟฟ้า 50 หน่วยฟรีถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้เห็นชอบการขยายเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 7 เดือน คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนเมษายน 2566 นั้น สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิตามมาตรการค่าไฟฟรี สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่รายได้น้อยในปัจจุบัน หรือมาตรการ 50 หน่วยไฟฟรี และผู้ใช้ไฟฟ้าที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ได้รับสิทธิช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน ที่มีความประสงค์จะขอรับสิทธิช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในระบบใหม่ซึ่งจะเริ่มใช้ในปี 2566 นั้น ขอให้รีบลงทะเบียนกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ของกระทรวงการคลัง ซึ่งได้มีการขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นี้ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ย้ำเตือนให้ผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีสิทธิ์รีบลงทะเบียนก่อนครบกำหนด ซึ่งจะหมดเขตลงทะเบียนในวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นี้ และขอให้ประชาชนระมัดระวังการรับข้อมูลจากช่องทางการสื่อสารในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งอาจมีการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง และทำให้ประชาชนเกิดความสับสนได้ สำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนรับสิทธิเงินช่วยเหลือค่าไฟ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีดังนี้ 1. ผู้ใช้ไฟฟ้าต้องเป็นผู้มีสิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิ 1 สิทธิต่อครัวเรือนต่อบินเดือน และต่อ 1 หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าเท่านั้น 2. ผู้มีสิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือน ตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้าแต่ไม่เกิน 315 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่อครัวเรือนต่อบินเดือน กรณีที่ค่าไฟฟ้าเกิน 315 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม จะไม่ได้สิทธิจากมาตรการนี้ 3. ผู้ใช้ไฟฟ้าต้องชำระเงินค่าไฟฟ้าเต็มจำนวนตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้า และกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินคืนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ต่อไป และสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ สูงสุดไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน 4. ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 50 หน่วยในเดือนใด จะไม่ได้รับสิทธิตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนั้น 5. ผู้มีสิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และต้องการใช้สิทธิในการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ต้องลงทะเบียนผ่านช่องทางที่การไฟฟ้ากำหนด และให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงินค่าไฟฟ้าฟรี ก็ให้รีบไปติดต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อทำการลงทะเบียน ซึ่งจะหมดเขตลงทะเบียนในวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ